สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ ผู้ที่ติดตามรับชมช่อง channel รถเกี่ยวสู้ผู้สุคนครับพี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่น้องนะครับ มาเบิ่ง รถเกี่ยวอีกคันหนึ่งครับพี่น้องครับ เป็นรถเกี่ยวคูโบต้านะครับ Dc หนึ่งร้อยห้า X นะครับ รถคันนี้เป็นรถปีหกสิบครับพี่น้อง นี่ครับเดี๋ยวสิพาเบิ่ง เบิ่งรอบนอกกันครับพี่น้องครับ สภาพนี่โอ้ยงามครับพี่น้องคันนี้ งามอีหลีครับ รถคันนี้เป็นรถปีหกสิบครับ หกสิบนี่ เป็นรถ รถใส่ได้ห้าปีครับพี่น้องครับแต่ว่า เบิ่งสภาพรถคันนี้แล้วเดิมทุกอย่างเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวครับพาเบิ่งรอบๆซะก่อนนะครับ นี่ครับเบิ่งพี่น้องครับ งามครับงาม คันนี้งามบ่แพ้รถ อ่าตัวเจ็ดสิบ จากคลิปที่แล้วแล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับ หลังคาเนี่ยยังเป็น <laughs> หลังคาเดิมเลยครับพี่ นี่ครับเบิ่ง นี่ครับ ช่วงล่างครับพี่น้องครับช่วงล่างก็ยังเดิมๆนะครับ อันนี้ลูกล้อเลอร์เนี่ยอันเก่าเลยป่ะครับนี่ ยังยังบ่ได้เปลี่ยนยังเลยมันบ่นี่นะ ครับครับพี่น้องครับ ยังบ่ได้เปลี่ยนยังเลยครับพี่น้อง แท็กนี่ สภาพยังปกติเลยครับ
แท็กเพิ่งเปลี่ยนปีกลายนี่ครับสองข้าง
เบิ่งเบิ่งปากครับพี่น้อง นี่ครับยังยังเดิมสุอย่างเลยครับพี่น้องรถคันนี้ครับ แล้วก็ ยัง
เวลาหกสิบเราซื้อรถก้อนนั้นหลายปีแล้วบ่เราเขาให้
ขี้ตมนะครับขี้ตมกับยังยังเดิมเดิมเลยครับยังบ่ได้ล้างนะครับ <laughs> นี่ครับ เบิ่งรอบๆกันครับ เดี๋ยวจะค่อยฟังเสียงเครื่องนะครับ ครับพี่น้องครับ คือบ่มีเงินเนี่ยเนาะ ราคานี่ เดี๋ยวผมสิบอกที่หลังนะครับพี่น้องครับ งามครับงามครับรุ่นนี้ ไอ้รถคันนี้นะครับร้อยห้า X นะครับ ปีหกสิบครับพี่น้องครับผู้ใดที่ หาอยู่ครับพี่น้องครับ แนะนำเลยคันนี้นะครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ้ง ไปเบิ้ง ชั่วโมงการทำงานของรถคันนี้ครับ เบิ่งชั่วโมงการทำงานนะครับ
เอาแน่ดีเลยคนละหมื่นครับละ ไปเก้าสร้างละ ไปบุญพันไร
พี่น้องครับบ่น่าเชื่อครับ
รถรถจะมุนหมด
หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบหกชั่วโมงครับรถห้าปีพี่น้อง
ใส่อย่างเดียวสิมันโอ้ รับไม่ได้รถ
พี่น้องนะครับอาจสิ
พันไล่เต็มหมดแล้ว
สงสัยนะครับ ว่ารถเล่าเป็นหยังคือตั้งห้าปีคือ คือรถรถคือจังอันนี้
ก็ทำไมบุญ
แค่พันสามร้อยชั่วโมงนะครับ แกเบิ่งรถพี่น้องครับรถเรามีอยู่สามคันครับพี่น้องพี่จอดอยู่พี่ก็มีนะครับ ผู้ใดอยากได้คันใดนี่ ทางทางพุ่นก็มีอีกครับพี่น้อง คันนี้ก็เลยบ่ใครได้เอาไปเฮ็ดงานนะครับเพราะว่า หน้ากะแปลงน้อยแน่นะครับ ผู้ใดสนใจครับพี่น้องครับ เดี๋ยวฟังเสียงเบิ่งครับพี่น้อง เอามันคือบ่ติด ฮะ ต้องต้องเหยียบเบรกบ่ โอ้ โอ้มันมันต้องเหยียบเนี่ยบ่ครับเนี่ยผมก็บ่เคยพ้อจักเทื่อครับพี่น้องครับร้อยห้านี่
เหยียบแล้ว
ครับเหยียบแล้ว อืม ฟังเสียงเครื่องครับพี่น้องครับ โอ้เสียงเครื่องนี่ ปกติเลยครับพี่น้อง อัน ขึ้นตัวนวดเนี่ยผมเบิ่งเนี่ยแล้วก็ล่องขึ้นหัวเกี่ยวเบิ่งมัน คืองามดีแท้รถคันนี้ไหม นี่ครับขึ้นตัวนวดครับพี่น้องครับ สุดยอดครับพี่น้องครับคันนี้ ฮะ มันมันยกตัวได้ป่ะครับ โอ้ มันมันมัน เฮาเฮาสิเบิ่งแน่เลยเฮาจะหัวมันยกตัวบ่
ก็ได้ให้เพิ่นยกให้เลยเด้อ
โอ้นี่นี่นี่ครับพี่น้องครับ โอ้ถ้าเกิดเฮาเจอขี้ตมแบบเลิกๆเนี่ยเฮาก็ยกยกขึ้นได้
ยกขึ้นเลย
แล้วก็ท้องมันมันก็สิวิด
แม่น
วิดวิดน้ำ เพราะมันยกยกได้อิสระบ่ครับรุ่นนี้นะ แบบยกยก
ครับยกได้อิสระ
ยกเทื่อละข้างก็ได้
ยกทีละข้างก็ได้
โอ้
ยกพร้อมกันก็ได้
นี่ครับพี่น้องครับ
เวลาให้หน้าเอียงกับกดออโต้มันก็
ครับ โอ้มันมันสิทำงานออโต้
แม่นออโต้มันก็สิเอียงไปตาม
ครับ
ระดับน้ำ ระบบทุกอย่างในใช้งานได้ปกติหมด
ได้ ใส่ได้ทุกอย่าง โอ้ปกติหมดนะครับ โอ้งามมีดีครับพี่น้องครับท่านนี้ครับ อันอยู่อยู่ทางนี้ปกตินี่เขาไปเกี่ยวเกี่ยวอยู่ไสครับ
เกี่ยวแต่ในบ้าน
เกี่ยวแต่ในบ้านบ่ รถคือหลายแห่งเด้อแสดงหน้าหน้าหน้าหลายเด้อแถวนี้เนาะ
เดิมเดิม
เดิมซุอย่างครับพี่น้องครับแควก็ยังเดิมบ่เดี๋ยวนี้
เกี่ยวเดิมครับเกี่ยวยังเต็มอยู่ครับ
บ่บ่ได้แต่งอิหยังเลยเนาะครับเนี่ยโอ้ เบิ่งครับพี่น้องครับ เอ่อแต่ตะแกรงนี่ก็ตะแกรงใหม่เนาะ
แม่นเปลี่ยนแต่ตะแกรงสิ่งเข้าสะอาด
อ่านี่เปลี่ยนแต่ตะแกรงซิ่งเขาสะอาดดี โอ้ยของผมนี่ไปขยายปากมานี่ เขาลงบ่ทัน
หกสิบบ่
ครับ ไปไปขยายอันเป็นเจ็ดสิบแล้วก็ออกแล้วมันลงบ่ทัน
โอ้ย
พัดลมมันก็เป่าออกดากเนาะก็มี
ปาก ปากเดิมเคยเกี่ยวกันนี่ลงมาด้านนี้กัน
เรื่องการเดิน
ก็ก็
แม่งลงมาด้าน
เจอเขางามๆแน่เลยกับ พูดแล้วครับแต่อยู่ในกล่องเฟืองก็หลาย
เริ่มเลยนะรถเกี่ยวกับปาก
เดิมสุยางครับพี่น้องครับ มาในพาพี่น้องมาเบิ่ง ร้อยหาครับ ผู้ใดกำลังหาอยู่ครับพี่น้อง ผู้ใดหาอยู่นะครับ โทรติดต่อมาเลยครับพี่น้องครับ เดี๋ยว ราคานะครับราคานี่ก็ เดี๋ยวสิ ขึ้นไว้ท้ายคลิปนะครับ หรือบอกกระโทรมาสอบถามผมได้เลยนะครับ เพราะว่าท่านนี่นะครับมันอยู่ไกลบ้านชายน้อยนะครับผู้ใดสนใจนะครับเดี๋ยวผมสิเป็นคน พามาซื้อเองเลยนะครับ โทรติดต่อมาได้นะครับ งามอีหลีครับพี่น้องครับท่านนี่ ระบบการทำงานเนี่ยปกติสุอยางครับรถปีหกศูนย์นะครับ
ยามันหนักเลยได้ราคาหนักเกี่ยว
ครับพี่น้องครับ
อ๋อดูคือจุ๊บน่าจะติดเลย
ผู้ใด สนใจครับพี่น้องครับ ติดต่อมาได้นะครับ
ก็ได้จู้
ลอยหานะครับ
เออเราคือจมดูนะเทศ
รถสภาพ
มันก็เห็นนาตีน
เดิมนะครับบ่ได้แต่งอิหยังเลยนะครับ
วัวตั้งแต่ตีนบืน
ไม่น้อยนะครับ พี่น้อง นาเอาไปใส่ยีรีครับพี่น้องครับ
โอ้ทอมามากี่นี่ล่ะ
นี่อันนี้เจ้าของเพิ่นครับ
ไว้ล่ะ
มีอยู่สามคันครับพี่น้องครับพี่
บุญเห็นล่ะ
จนบ่มีหม่องสิจอด
บุญ
สนใจก็โทรมาได้นะครับ สำหรับผู้ที่กำลังหาอยู่นะครับ ลอยหาเดิมๆนะครับ พี่น้องบ่ได้แต่งอิหยังเลยนะครับ
ได้บุญแล้วอุ่นเข้า
เดิมทั้งคันครับ ไม่น้อยอีกต่างหากนะครับพี่น้อง
แล้วพันลูกเลยลูทองลูเงิน
หายากอีหลีครับ
ยังตันพันวะ
สภาพนี้นะครับ
เออไม่ทำมันตันพัน
เอาละครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็ขอ
ลงติดตามก็มันได้เงินอะไร
จบแค่นี้ก็แล้วกันครับ
แล้วกดเดินทาง ต่อน้องได้ตลอด